สวัสดีค่ะ Bonjour tout le monde comment ça va วันนี้หนาวมากเลยนะคะ อากาศของฝรั่งเศสวันนี้นะคะ วันนี้ก็เพิ่งออกมาจากกลับมาจากข้างนอกนะคะ อากาศหนาวใส่เสื้อสามตัวอากาศเย็นข้างนอกก็มีแดดแต่ลมลมหนาวมากเลย วันนี้ไม่ใส่แว่นเห็นไหมว่า <laughs> มันโทรมไม่อยากไม่อยากจะ <laughs> โชว์หน้าแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนจะว่าทำไมมันต้องใส่แว่นตาด้วย คืออ่านหนังสือจากปีที่แล้วเยอะมากแล้วก็ <laughs> ตาบวมถุงตาแล้วก็ อายไง <laughs> ทำไมสวยไม่อยากโชว์ โอเคเดี๋ยววันนี้ถอดชุดละ กลับมาวันนี้ก็มาทักทายก่อนเดือนมกราคมก็บอกแล้วว่าจะลงประมาณสองถึงสามคลิปต่อเดือนนะคะ ก็จะได้มีคลิปวิดีโอ เงินก็ได้ไม่หายไปไหน ค่าเรียนค่ะเอาค่าเรียนมาค่ะ เพราะว่าค่าเรียนมันก็ต้องจ่ายใช่ไหมคะ ค่าสอบค่าการ์ดอีก แล้วก็ยังมีค่าอื่นๆอีกใช่ไหมแล้วก็ทำงานยังไม่มีงาน เงินก็ยังหาไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเออมาเดี๋ยวไปดูกันเมนูอะไรในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ถูกปากแน่นอนค่ะ จริงก็จะบอกว่าเป็นคนพูดเยอะนะคะ แต่มาอยู่ที่เนี่ยพูดน้อยลงนะ เพราะไม่รู้ป่ะภาษาที่ใช้มันคือฝรั่งเศสเราจากฟุตฟิตไฟปีที่แล้วเนี่ยก็คือสองปีที่แล้วก็คือ มันอ่านอ่านอย่างไวอ่ะอ่านสองเดือนแล้วก็ไปสอบเลยมันก็มีเวลาเตรียมตัวน้อยลูกเปิดเทอมก็ไปสอบสองเดือนเพราะบัตรจะหมดอายุก็คิดว่าจะลองเสี่ยงดูเผื่อจะมีโอกาสฟลุกเรียนสองเดือนสอบตก <laughs> แล้วก็ต้องต่อการ์ดเลยสองปีเนาะเป็นเงินประมาณก็สองร้อยยี่สิบห้ายูโรก็เป็นเงินแปดพันกว่าบาทเนาะแล้วก็มีการ์ดใช้งานได้อีกสองปีก็เลยคิดว่าโอเคงั้นฉันไม่รีบฉันไปหาอะไรอื่นทำก่อนก็สองปีฉันก็อ่านเรียนทำอย่างอื่น ก็ครบสองปีก็สิ้นธันวานี้ก็จะครบ บัตรหมดอายุนะคะเดือนธันวาคมปีนี้ก็เลยต้อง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 เอาให้ผ่านเพราะว่าไม่งั้นเสียค่าต่ออีกอย่าได้สิบปีได้ยาวๆเลยค่ะได้สัญชาติก็ดีแต่ว่า accent มันไม่ค่อยเก่งนะคะสำเนียงเนาะเดี๋ยวฟังคงยังไม่ได้คนเก่งว่าเรายังไม่ผ่านเลยเอาแค่สิบปีพอโอเคเดี๋ยวไปดูเมนูกันค่ะ เมนูวันนี้พอจะรู้ไหมว่าคืออะไรนั่นไปดูกันปลูกไว้ อุ๊ยดูสิ papaya มะละกอที่ปลูกไว้นี่หน้าหน้าหนาวต้องเอามาหลบในบ้านดูสิอุ้ยออกลูกแล้วมา เอ่อทำการเด็ดลูกมามากินนะ โอ้ยได้แล้วค่ะมะละกอ ลูกโตนะมากเลยดูสิหน้าหนาวมันยังออกลูกโอ้ต้นแค่นี้คุ้มมากเลยไปเข้าครัวกันอืมออกอีกลูกนะจ้าไป ไปทำ papaya กัน มะละกอส้มตำถามว่าทำเป็นไหมปกติไม่เป็นหรอกเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะทำโชว์ค่ะ บ้าจี้เป็นงั้นแหละค่ะจริงๆ <laughs> ซื้อกินง่ายกว่าเนาะอ่านี่เรามีอุปกรณ์ไงนี่ ที่ปอกปกติเนี่ยซื้อน้ำเอ่อเขาเรียกว่าน้ำส้มตำปกติสำเร็จรูปทานนะคะแอนน่ะเหรออยู่ไทยเหรอโอ้ยทำงานบริษัทเนาะทำด้านการเงินบัญชีกลับบ้านมาก็ซื้อกับข้าวถุง จิตคิดจะทำนะอาหารถ้าทำก็ทำเสาร์อาทิตย์อาหารง่ายๆเมนูทำได้นะแต่ไม่ได้แบบ เป็นคนทำอาหารเก่งอะไรมากมายนะ ถ้าทำทานได้ไม่ได้ทำเลี้ยงคน <laughs> กินแค่คุณพ่อกับแอนไข่เจียวอะไรต้มยำทำได้ง่ายๆแต่เมนูที่ ที่มันมีขายตามท้องตลาดอ่ะมันก็ไม่ได้เป็น ก็ พอมาอยู่เมืองนอกก็เรียนรู้นะหลายอย่างเค้กเคิร์กมันก็มีเตาอบคนอยู่ต่างประเทศก็จะทำอาหารเป็นเองโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่เรียนรู้ก็ไม่ได้กินถ้าอยากจะกินแล้ว มันก็กินอาหารฝรั่งมันก็เบื่อเนอะอาหารเลี่ยนๆพวก ชีสโฟมาดขนมปังกินได้แรกๆก็อาจจะ happy อยู่ไปอยู่มาคนไทยมันติดอาหารพวกของเผ็ดของแซ่บเนาะปลาร้าแต่ปลาร้าแอนก็ไม่ได้ติดนะ พวกไม่กินแต่ว่ากินได้ถ้าอยู่รวมกับสังคมกินได้แต่ปกติไม่ได้กินน้ำปลาร้าแต่ถ้ากินปกติส้มตำตำไทย ตำปลาร้านี่คือเวลาเจอหมู่เพื่อนถ้าไม่กินก็เข้ากลุ่มเขาไม่ได้ก็ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่โปรดนี่คือส้มตำไทยนะคะโอเคเดี๋ยวจะทำการสับสับเดี๋ยวล้างก่อนนะคะ พูดซะเยอะเลยอ่ะ นี่จะเฉาะอ่ะกลัวนะอันนี้ ก็จะเฉาะไป วันนี้ไม่โชว์ใบหน้าแล้วเอา เขินสวยเกิน ก็เฉาะแบบนี้เฉาะแบบไว้ไม่ได้กลัวฉับมือค่ะเพราะมือต้องทำงานหากินต้องขับรถทำงานบ้าน พูดไปโม้ไป หาวิดีโอทำเฉยๆค่ะแต่ว่าคงไม่ได้ทำอะไรบ่อยเพราะว่าเวลาอยู่กับ ยูทูบ มากๆสมาธิในการอ่านการเรียนก็น้อยลงแต่ว่า เงินก็ผลิตให้มันมีต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเออจะเหลือสองสามคลิปมีคลิปที่ทำไว้ปีที่แล้วทำอาหารเยอะเลยหลายคลิปประมาณคลิปหนึ่งสี่ถึงห้านาทียังไม่ได้ปล่อยเลย เพราะว่าพอปล่อยปุ๊บสมาธิก็แตกนั่งตอบคอมเมนต์ไงเออ ยูทูบ ก็อยากทำอยากหารายได้แต่สมองมึนทำได้หลายอย่างไงคะก็ เรียนหนังสือด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกวันพุธโรงเรียนก็ปิดก็ต้องเอาลูกมาเลี้ยงเอง อังคารกับพุธนี่จะยุ่งจันทร์นี่ก็ยังได้อยู่ศุกร์ก็ได้พฤหัสไปเรียนภาษาฝรั่งเศสจะมีรูปที่ ไปเที่ยวชมเมืองมาติดมาให้รับชมในคลิปด้วยแล้วกันเนาะ ปนไปในคลิปเลย โอเคเดี๋ยวจะยืดยาวไปเดี๋ยวคลิปจะยาวคนปิดคลิปอีก จริงๆเป็นคนพูดเยอะนะพูดเก่งพูดทั้งวันเป็นเรดิโอ ถ้าเพื่อนไม่เบื่อก่อน แล้วก็เป็นคนตลกเป็นมาดามตลกถ้าอยู่บริษัทเพื่อนมีฮาเพราะว่าเป็นคนอะไรที่ทะเลนชอบเล่นอะไรที่เล่นแปลกๆไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน แต่อยู่ที่เนี่ยดับลงไปเยอะเพราะว่าไม่มีเพื่อนจะคบแต่เขาไม่คบเราเนาะ <laughs> มันมีแหละมันอยู่ไกลมีคนละเมืองขับรถไปก็ไม่ได้เขาก็ไม่มามีเพื่อนฝรั่งก็ทำงานมันก็อยู่แต่บ้านเปิดไลน์คุยกับเพื่อนคนที่ไทยเอ้าเป็นซะอย่างนั้นเสาร์อาทิตย์ก็ไปกับครอบครัวก็เลยกิจกรรมก็เลยวันๆก็เลยเออหาที่เรียนภาษาก็มีคนแถบยุโรปเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอเรียนเสร็จก็แยกย้ายโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวต่อตัดนี่เสร็จแล้วทำอย่างนี้นะอือ อันนี้ <laughs> คุยตั้งนาน <laughs> ก็หั่นมะละกอไงคะ มันเป็นดุนๆน่ะแต่มันไม่ มันไม่มันไม่ถนัดแต่ว่าอยากกินก็ทำโอเคค่ะพอละเดี๋ยวเสร็จแล้วดูตอนเสร็จแล้วแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปยาวเพื่อนปิด ไปควานหามาแล้วมีครกค่ะมีครกนะคะครก มีสากมีครกนะคะแค่ทำไม่เป็นค่ะ ปกติน้ำสำเร็จรูปนะคะ วันนี้จะลองเอาปลาตำๆนะคะ เอาแบบพอกินได้ อร่อยไม่ต้องพูดถึง โอเคค่ะ แครอทก็มีนะคะใช้ผสม โอเคปอกก่อน อย่าพูดเยอะมาดาม คลิปยาว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนปิด โอเค เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วมาดูต่อค่ะ กอยปอกไม่เสร็จเอาแบบพอเพียงเพราะว่าไม่อยากทำเยอะเอาแค่นี้นะคะ อันทำไม่เสร็จเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็แครอทจะเอาใช้เครื่องนะคะเฉาะไปเสียวมือค่ะ ไม่ถนัดมือใช้งานอยู่นะคะ ก็ใส่มันลงไปค่ะ ก็ใช้เครื่องกด แต่ว่า ถ่ายมือเดียวเดี๋ยวขอกดก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะเร็วดีค่ะ และแบบว่องไวไม่ต้องไปอะไรเยอะค่ะ เอาแบบที่เราถนัดนะคะที่เราเป็นใส่น้องครกเดี๋ยวเขาบอกต้องใส่นี่ใช่ไหมคะมะเขือเทศแล้วก็พริกมะนาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาโอเคเดี๋ยวรอดูมาดามทำนะคะ วันนี้ไม่มีน้ำพริกสำเร็จทำเองสดๆฮาไปนะคะคลิปนี้นะคะ กลับมาใส่ลงไปค่ะมะเขือเทศใส่ลงไปใส่เข้าไปใส่อะไรอีกอะ พริกอืมอืมใส่เข้าไปอืมอืมอืมมะนาวเอามะนาวอยู่นี่เสร็จละ มาดามคนตลกนะคะวันนี้เอาขำๆค่ะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บก็มีเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้กินเสียบเสียบมะนาวบีบเข้าไปอืมมาดามเป็นคนตลกนะคะวันนี้ขอเป็นมุกคลายเครียดนะคะปีนี้ความสำเร็จต้องมาค่ะเพิ่งผ่านครบรอบ anniversary นะแต่งงานเจ็ดปีไปเมื่อวันที่ เท่าไหร่สิบหกมกราคมนะคะที่ผ่านมาไม่ได้จัดฉลองอะไรมากมายค่ะง่ายๆ หยอดน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บใส่ถั่วไปหน่อยแล้วก็ตำนะคะแต่มือเดียวเราต้องพักใส่แล้วก็มาตำให้ดูนะคะครบรอบเจ็ดปีแล้วนะตอนนี้ ก็ ความเก่งก็ยังไม่มี <laughs> ต้องได้ความสำเร็จปีสักปีแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวตำก่อนนะคะปี๊บ ถั่วเราลงไปเลยเอาให้หมดนะคะอ่ะมีอะไรยัดไปน้ำปลาชิมรสทีหลังมะนาวใส่แล้ว โอเคตามแล้วนะคะ นี่ตามแล้วนะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนย้ายมาตำกับพื้น จะเป็นส้มตำไหมเนี่ย เมนูนี้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูปกติแบบง่ายนี่ค่ะปกตินี่ส้มตำไทยหยอดไปเลยนะคะไม่ตรงไม่ตำมันนะคะเอาหั่นเสร็จปอกคลุกใส่น้ำน้ำราดนี่น้ำยำส้มตำมีแต่วันนี้ มันมีครกไม่เคยใช้ค่ะโอเคตำเหมือนภาษาชุดไทยเป็นแม่ศรีเรือนตำหน่อยนะคะน่าจะเข้ากัน มาดามนะคะ อย่างนี้โอ้ยนี่ชอบสุดๆเลยค่ะส้มตำ ให้ดูให้ดูให้ดูนี่ส้มตำตำเองค่ะวันนี้ค่ะ เลขเข้ามาค่ะข้าวเหนียวยังไม่ได้ทำเลยข้าวสวยทำนี่นี่เที่ยงแล้วนี่ ตำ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 โอเคมาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ และนี่ก็คือส้มตำไทย มาดามฝรั่งเศสได้แล้วนะคะมื้อนี้ตอนเที่ยงนะคะวันศุกร์ที่สิบเก้า และไป ใส่จานกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส้มตำไทยของ Annie นะคะวันนี้ตำเองใช้ครกเองนะคะเสียงนี่สตรอเบอรี่นิดนึงนะคะวันนี้อยากเล่นค่ะ แล้วก็ลงคลิปนี้แล้วก็ลงอีกทีน่าจะเป็นเดือนหน้าเลยละกันเพราะว่าจะได้อ่านหนังสือมีเวลาโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับมาดามหลุดโลกนะคะในคลิปถัดไปโอเคโอเคว่าอาเบียงตูบิส